หนทางเดินกลับบ้านพี่น้อง จะไปยังไงล่ะบาดนี้นะ มีแต่น้ำแข็งจ้ะ โอ้ย เบิ่งน้ำแข็งเอาโลดพี่น้อง ข้อยสิหลบไปทางใดนอฮะนี่นอ เดี๋ยวเด้อ หาทางไปก่อน ย่างแฮงบ่ได้ ขนาดรองเท้ายังนี่ ยังเอาบ่อยู่บ่พี่น้องนี่ เฮ้ย ย่างลงคลองก่อนเด้อ หาหม่องบ่เป็นน้ำแข็งกันนะ ไปน้ำแข็งไปบ่ได้ น้องเอ้ย จะแม่นทั้งหนาวทั้งเป็นน้ำแข็ง เอาลงห้วยลงดงไปก่อนข้อย ข้อยสิไปจั่งใดล่ะนี่ เด้อ อึ๊บ โอ๊ย โอ๊ย น้ำแข็งพี่น้อง โอ๊ย ตายแล้ว โอ้ย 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 น้ำแข็งล้วนๆจ้า ย่างแฮงกะบ่ได้ดอกเด้อ มันสิพามื่นตะหลุยตะหลุย โอ้ย สิไปจั่งใดล่ะบาดนี้ หนาวจ้าหนาว โอ้ย พุ้นนะ อันเป็นขาวๆนะคือน้ำแข็งเด้อพี่น้อง นี่แม่นหมดพุ้นขาวๆนี่เป็นน้ำแข็งจ้ะ หนาวโพดโพ เย็นพร้อม อุณหภูมิประมาณติดลบ 3-4 องศาประมาณนี้ ประมาณนี้ละจ้ะ ไปก่อนเด้อค่ะบาดนี้ เอา ข้อยสิบ่มื่นบ่ล่ะคะนี่ โอ๊ย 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 เอาเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ทรงเป็นตามื่นแท้นี่ หาทางไปบ่ได้ <laughs> แค่นี้ก่อนแหละ ข้อยสิไปจั่งใด ลื่นแน่นอนเลย โอ้ my god โอ๊ย ขออาศัยเกาะถังขยะหน่อยนะ <laughs> ห่างเอ้ย เท่านี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ หนาวเหลือเกิน